แม่ แม่ แม่เอาเนี่ย แม่ เอาอีหยัง แม่เอาโตโตให้มาขายเนี่ย แม่อยากได้โตโต โอ้ แม่ อยากเล่นนำโตโต แม่เอาโตโตให้เนี่ย โอ้ จั่งใด๋สิได้แม่ แม่ครับ ถุง ถุง เอ้ย ตาย แม่อยากได้โตโตแม่ แม่จ๋า แม่เอาให้เนี่ย อันนั้นก็เบิ่งได้นั่น <laughs> ไม่ได้หรอก ไม่ได้ฉันหรอกเหมียว อย่าคิดจะได้ฉัน แม่เอาโตโตให้อันเนี้ย จอบแต่เดี๋ยวนี้มันสิได้อยู่ตินาย นั่น โอ้ย ปานที่ได้เขา ขึ้นก็บ่ได้ งอยก็บ่ได้ดอก ก่อนนะ โอ้ คือ บึ้ย ฝันไกลเกินเอื้อมนายเอ๋ย แม่ เอาให้แน่ บ่เอาดอก เอาบ่ได้ดอกครับ เอาให้อ้ายแน่ มันเอาบ่ได้ เอาบ่ได้ดอก มาอ้ายอยากได้แหม มันบ่ได้ดอก โอ้ย ปานว่าเขาสิเอาได้ง่าย คนน่ะ โอ้ย โอ้ย มันเอาบ่ได้ดอกครับ แม่ว่าเอาให้มาให้เลยเจ้ แม่อ้ายอยากได้ไหมแม่ ว่าอ้ายอยากได้ไหมครับ ว่าอ้ายอยากได้โตโตแม่ กับแก้แม่ โตโตกับแก้แม่ อีหล่า อีหล่า แม่ อีหล่าก็อยากได้ อีหล่า ตุ้ยก็อยากได้คือกัน เห็นไปตุ้ย ตุ้ยเห็นไหมลูก แรงมากกับว้าวุ่นกับเหมียวเมา เหมียวเมา เอ้ย